สวัสดีค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะ เมื่อครั้งหนึ่งนักตบสาวไทยได้ไปเยือนประเทศโปแลนด์เมืองโอเปเร่เพื่อทำการแข่งขันวอลเลย์บอล ได้มีกลุ่มคนไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองรอสรอฟ เดินทางไปเชียร์นักกีฬาไทยที่เมืองโอเปเร่ด้วยใจรัก พวกเขายกเลิกงานที่ทำอยู่ทั้งหมดเพื่อเดินทางไปให้กำลังใจ ทีมชาติไทย พวกเขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในสายตาของต่างชาติ แม้ว่าทีมของพวกเขาจะเล็กๆ แต่พวกเขาก็สู้ไม่ถอย พวกเขาเต้นข้างขอบสนามไม่เหน็ดไม่เหนื่อย นักตบสาวไทยได้มาเยือนอีกครั้ง ในเมืองที่พวกเขาได้อยู่อาศัย ดังนั้นพวกเขาไม่พลาดที่จะได้ไปเชียร์ นักวอลเลย์บอลไทยอีกครั้ง เอกลักษณ์ของพวกเขาคือชุดไทย ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยและสวยงาม ได้มีต่างชาติ มาขอถ่ายรูปกับพวกเขา ในสนามหลังจากกีฬาจบ ต่างชาติได้บอกว่าชุดไทยของพวกเธอนั้นสวยงามมาก แล้วพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครกันล่ะ พวกเขาคือกลุ่มหมอนวดที่ทำงานอยู่ในเมืองรอสรอฟ ประเทศโปแลนด์ รวมไปถึง เชฟพ่อครัวที่ทำงานอยู่ในเมืองนี้ด้วย ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเธอนะคะ